ถ้าคุณกำลังมองหาสปอร์ตไบค์ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์เร้าใจ พลังแรงเร่งเร้าและการควบคุมที่เฉียบคม Kawasaki Ninja 400 ปี 2026 จะทำให้คุณต้องเหลียวหลังมองอีกครั้งแน่นอน นี่คือเครื่องจักรที่ไม่ได้มาเพื่อประดับถนน แต่มาเพื่อครองมัน ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราพาคุณมาทำความรู้จักกับสปอร์ตไบค์ระดับตำนานที่ถูกอัปเกรดใหม่ในทุกมิติ กับ Kawasaki Ninja 400 รุ่นปี 2026 สีเขียวสะดุดตาที่ใครเห็นก็ต้องรู้ทันทีว่า นี่แหละนินจาตัวจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Ninja 400 ใหม่ยังคง DNA ของตระกูลนินจาเอาไว้ครบถ้วนแต่เพิ่มเส้นสายที่ดุดันและเฉียบคมยิ่งขึ้น โคมไฟหน้าแบบ LED 2ดวงใหม่ที่ให้ความสว่างและสไตล์ดุดัน โครงแฟริงได้รับการออกแบบให้มีแอโรไดนามิกมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในความเร็วสูงและช่วยลดแรงต้านลม ในขณะที่สีเขียว lime green ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kawasaki ยังคงสร้างความประทับใจได้ทุกครั้งที่มอง ถัดมาคือขุมพลัง Kawasaki Ninja 400 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง DOHC ขนาด 399 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด 49 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 38 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เร้าใจมากในกลุ่มไบค์พิกัดนี้ รอบเครื่องขึ้นเร็วตอบสนองฉับไวและพร้อมทะยานไปข้างหน้าทุกครั้งที่คุณบิดคันเร่ง ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์ ทำให้การขี่ในเมืองหรือลงโค้งบนถนนเขาเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นใจ นี่คือไบค์ที่ออกแบบมาให้ทั้งมือใหม่ใช้งานง่าย และมือเก่าก็ยังรู้สึกมันกับการขี่ทุกครั้ง ในด้านของโครงสร้างตัวรถ Kawasaki ยังคงใช้เฟรม trellis ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้ตัวรถมีความคล่องตัวสูงน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ 168 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับสปอร์ตไบค์ขนาด 400 ซีซีช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายทั้งในเมืองและทางไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาด 41 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวพร้อมระบบปรับ preload ได้ช่วยให้ซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี และให้ความรู้สึกมั่นคงแม้จะใช้ความเร็วสูง ระบบเบรกก็ไม่ธรรมดาด้านหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 310 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ 2 ลูกสูบส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาด 220 มิลลิเมตร พร้อม ABS หน้าหลังทำให้คุณมั่นใจได้ทุกครั้งที่ต้องหยุดรถกระทันหัน เรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งมาตรวัดรอบความเร็วเกียร์ว่างระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน ท่านั่งของ Ninja 400 ก็ได้รับการออกแบบมาอย่างลงตัว เบาะต่ำเพียง 785 มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ง่าย แม้จะมีส่วนสูงไม่มาก แฮนด์จับอยู่ในตำแหน่งที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ไม่เมื่อยล้าในการขี่ระยะไกล เหมาะสำหรับการขี่ทุกวันหรือออกทริปในวันหยุด เรื่องของเสียงเครื่องยนต์ Ninja 400 ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเสียงจากท่อไอเสียใหม่มีความดุดันและทรงพลังยิ่งขึ้น สร้างอารมณ์เร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ใช้ได้ทั้งขี่ในเมือง ออกทริปหรือแม้กระทั่งลงแทร็ก Ninja 400 ปี 2026 คือคำตอบที่ใช่ที่สุดมันเบาแต่แรงขี่สนุกแต่มั่นใจและยังมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร พูดถึงเรื่องราคา Kawasaki Ninja 400 ปี 2026 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ 229,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ การดีไซน์และความน่าเชื่อถือในแบรนด์นินจาที่อยู่คู่โลกของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตมานานหลายทศวรรษ สรุปแล้ว นี่คือรถที่ไม่ใช่แค่ขับได้ แต่มันคือรถที่คุณจะอยากขับ ทุกวันความแรงที่ควบคุมได้ความสวยที่ไม่มีวันเบื่อและชื่อชั้นที่การันตีว่า นี่แหละสปอร์ตไบค์ตัวจริงในพิกัด 400cc และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ 2026 Kawasaki Ninja 400 สีเขียวสุดเท่สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า กับ 2 ล้อที่คุณห้ามพลาด